ค่ะ จะไม่หนีไปไหน
สวัสดีค่ะ ช่องแม่ Dagkgkog นะคะ
บรรยากาศที่บ้านกกอก
น้าอ๋อนี่ก็เป็นที่พึ่งของยูทูบเบอร์ทุกคนได้ แล้วก็ลุงคู่กันกับลุงพล
นี่นะคะ พี่อ๋อก็ยังนิ่งเงียบอยู่นะคะ ค่ะ
นะให้พี่เขาไปกินข้าวหน่อยไป
พี่อ๋อพูดอะไรสิ
พูดอะไรไม่ออกเนาะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวตอนเย็น
พูดอะไรไม่ออกเลย
พี่อ๋อแกคงตื้น
ไปใหม่
นะคะ
ทุกคนก็วันนั้นเหมือนหัวใจจะสลายนะคะ
ตัน
ว่าน้าอ๋อ
ให้กำลังใจพี่อ๋อครับ
ก็ขึ้นรถไปแล้วเขาเอาน้าอ๋อขึ้นรถไปแล้วเขาบอก
เป็นกำลังใจ อ่า มันเรื่องร้ายๆผ่านไปแล้วพี่ต่อไปเราจะมีแต่เรื่องดีๆแล้วทีนี้
เออก็นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็
เป็นเรื่องดีๆแล้ว
โชคดี
แล้วก็วันนี้
พี่อ๋อก็พูด
ตลอดปี
ก็จะไป
อะไรไม่
เลยล่ะ
หาลุงพลสักหน่อย
ออกเลยนะคะ
มันผ่านไปแล้ว เรื่องที่ไม่ดีผ่านไปหมดแล้ว
พี่อ๋อแก
เหลือแต่สิ่งดีๆ ก็ขอให้อ๋อ
แม่มาอวยพรหน่อยแม่มา
มีความสุขความเจริญ
แม่ไปอวยพรหน่อย
เอาโทรศัพท์มา โทรศัพท์มาได้แม่มา
มาแม่ถือให้ก็ได้อ่ะให้ลุงจิมถือให้ก็ได้
แม่ไปยืนข้างแม่แม่อวยพรจะสุดยอด
มันก็ ขอให้ลูกอ๋อคนนี้คือว่าสายพญานาคของพ่อปู่พาราลิกิตนะคะ
แม่ดากายาบอลนิดนึง
เขาจะเดินข้างคู่ไปกับลุงพล ลุงพลไปไหนก็เห็นนะอ๋ออยู่ตรงนั้นนะคะ แม้จะ แม้จะถึงว่าจะเจออะไรร้ายๆเขาก็จะเดินไปให้ได้ค่ะ คนคนนี้จะไม่ถอยหลังนะคะ คือว่าน้ำตาเขาไหลนี่เขาซาบซึ้ง ที่ปู่หยิบยื่นให้เขานะคะ ก็ ทุกๆคนขอให้เป็นกำลังใจให้ น้าอ๋อนะคะ ต่อไปนี้เราจะร่วมแรงร่วมใจกันต่อสู้ไปด้วยกันนะคะ คือมีน้าอ๋อ แล้วก็ลุงพล จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ก็เจริญเจริญมีเงินมีทอง เด้ออ๋อเด้อ
ค่ะ เราก็
เรื่องร้ายๆที่มันผ่านมานั้น อย่าไปคิดมัน เดินก้าวหน้าไม่ต้องเหลียวหลัง สู้สู้อย่าถอยหลัง ท้อแต่อย่าถอย ขอให้สู้ต่อไป ร่างกายที่แข็งแรงที่ท่านประทานมาให้นั้นให้มาปกป้องลุงพลนะอ๋อ ขอให้อ๋อมีความสุขความเจริญ
เราจะอยู่แบบครอบครัวใหญ่เนาะ จะไม่แตกแยกกัน
เออครอบครัวหนึ่งก็คืออ๋อนำทางไง
ค่ะ
อ่าเราก็จะสู้ไปด้วยกันนะครับ
ตั้ง
ค่ะ
ตั้งแต่ที่อ๋อมาอยู่นี่ก็รู้จักกับลุงพลไปไหนก็ไปด้วยกัน
ค่ะ
อ๋อคนนี้แหละที่ถากถางทาง ให้ลุงพลเดินได้ก็พ่ออ๋อ
ค่ะ
ไม่มีใครกล้าหรอก พ่อขอขอบใจอ๋อมากนะลูกนะ
เราจะร่วมแรงร่วมใจฝ่าฟันอุปสรรคไปให้ได้นะคะ
ขอให้อ๋อเจริญก้าวหน้าเดินเคียงข้างกันกับลุงพลนะอ๋อ จำไว้นะที่แม่บอกว่า ให้เดินต่อไป อย่าท้อท้อนะอ๋อนะ แม่ก็ ขอบใจมากๆนะอ๋อ
เอากล้อง
ที่คู่กันกับลุงพลแม่ฝันทีไรเหมือนหัวใจจะสลาย
เอากล้องมาถ่าย หันไปเลยเออ กดลงนิดนึงให้มันเห็นหน้า
วันนั้นแม่ไม่อยู่ แม่ไปนอนบ้านกลับมาเขาบอกว่าเอาอ๋อไปแล้ว ขอให้อ๋อมีความสุขความเจริญนะ
อ่า อ่าพอแล้วแม่อ่ะ
จำไว้นะอ๋อนะ
อ่าสู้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 
อย่าทิ้งลุงพลนะอ๋อ
สู้ๆค่ะ
อย่าทิ้งน้องนะอ๋อนะ
ก็มีพี่อ๋อนี่แหละเคียงข้างลุงมาตลอด
ถ้าขาดอ๋อแล้วขาดไม่ได้
แต่เราก็ไม่ได้ทิ้งนะคะเราก็จะอยู่
ไป
กับลุงไปตลอดนะคะ
ลุกขึ้นเนาะ
ค่ะ แล้วลุงจิมเขาจะผูกแขนตอนเวลาไหนคะ
ไม่รู้เหมือนกันแม่ต้องรอรอรอลุงมาก่อนนะ
ค่ะ
ลุงจิมมี่ปลอบปลอบน้องหน่อย ให้ลุงจิมมี่ปลอบน้องหน่อย
สู้พี่สู้
สู้ไปด้วยกันสู้ไปด้วยกัน
นี่ลุง ลุงจิมก็คือผู้ใหญ่ในอยู่ในที่นี้นะคะ
ไปเดี๋ยวไปนั่งพักกัน
จะได้ไฟเสื้อแหนนี่บอก
เออยังไม่ได้
เห็นได้แล้วเฮ้อเฮ้อแม่ค่อยพูดเฮ้อพี่อ๋อแน่
ไม่ได้
พี่อ๋อ
ชมได้
ไปให้แม่ไปให้แม่ผูกแขนให้หน่อย
เอาอันนี้มาไว้ก่อน
ทางนี้เขาก็จะ รำอยู่นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แม่ ดา กกกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ